เฮ้ยโกดผิดพี่เล่น Blox Fruits ได้ไหมเมื่อกี้พี่เพิ่งเล่นเลยแป๊บหนึ่งนะขอกลับมาเล่นเพลงนี้มันสบายใจกันน่าจะชนะแหละนาย <laughs> พี่ลบตอนไหนอะ
เอาเหรอ
24,000กับ 45,000สุดยอดมากเลยพี่เก่งมากไม่เคยเห็นคนที่เก่งขนาดนี้
เล่นกับมันเหรอ โอ้สุดยอดหายแล้วหาย
พี่เล่นกับใครอีกแล้วอ่ะ
ฟ้าบนฟ้า
ก็ไม่ใช่คนอื่น
ให้จบให้จบ
เฮ้ย Dad Battle อันนี้คืออะไร
แอดเบทเทิลเชิญเลยอันนี้เพลงแรกเลยพี่
พี่มาแล้ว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 
หุ้ย ได้อยู่
เพลงแรกของวีค3อันนี้เพลงเพราะผมชอบ
พี่ไม่เคยเล่นเกมนี้เลยอ่ะพี่อยากจะซื้อมาเล่นบ้าง
ไม่เกมนี้เกมฟรี
เอ้ยมึงครับ
เกมนี้เกมฟรีนะพี่
ไปไป
เอ้าเหรอ
ซื้ออะไร
จับมันถึงปะวะ
มันซื้อที่ไหนพี่มันเกมฟรีไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิลองดู ลองดู
นึกว่าต้องซื้อเดี๋ยววันหลังไปหาโหลดมาเล่นบ้างโหลดมา
เอา
ไม่ถึงวะ
พี่ไม่รู้จริงดิ
ถึงจริงวะ
ไม่รู้
เออเดี๋ยวคูณสอง
เฮ้ย โอเค แล้วเมื่อกี้เขาได้แล้วเหรอครับไม่ใช่ครับจะรอแจกตอนประมาณเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนวันครบรอบครับผม ก็เลยจะรอแจกวันนั้นเลยทีเดียว ให้มั่ว
สู้ๆนะพี่เฮ้ยคะแนนพี่นำเขาอยู่นิดนึง เร็วพี่
เฮ้ย พี่โลกพี่โลก แค่เมื่อกี้ไปถามว่าเขาอยากได้ผลอะไรครับผม
ไม่นะ คะแนนมันเริ่มน้อยแล้ว
แป๊บแป๊บ เอาไม่ได้โว้ย ยังไม่ถึง เฮ้ยอีกนิดเดียวพี่เสียดายคูณสองจังพี่ไม่อยากตีมันอ่ะ
เฮ้ยพี่ชนะแล้ว ห่างกันแค่พันเดียว
เอ้ย เจ้าเอ้ย
ห่างกันแค่พันเดียวพี่
ไปเถอะ ไปเถอะ
เอ้ยห่างกันแค่พันเดียวเอง
ไป
โอ้โหเสียดายอ่ะ เดี๋ยวย้ายคนให้คนอื่นเขาเล่นบ้างให้คนอื่นเขาได้เล่นบ้างเถอะ
รอมาอีกทีรอมาอีกทีรอมาอีกที
อ่ะเชิญ คุณคิมิโตะเลคูเดน อ่ะเรียบร้อยไป ให้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เล่นกับบิมซ่าดีกว่า
ไปเชิญเลยคุณบิมซ่า
มาแล้วออกมาป่ะ
จะยืนเต้นตรงกลางแบบเท่ๆ
พี่อยากเล่น
ออกป่ะ
เส้นไปอันนี้แหละไม่รู้
เพลงเต็ม
ไงนี่ไงนี่ไงนี่
ไม่เคยฟังอะไรทั้งนั้นสวัสดีคนดู10ท่านด้วยครับผม
ก็มันเป็นเพลงของวี
เฮ้ยออกมาว่ะเฮ้ยออกมาเอาว่ะเอาว่ะเอาเฮ้ยพี่มันมีเพื่อนช่วยมันมีเพื่อนช่วย
คใหม่อะพี่วีค เพลงเพราะนะ เฮ้ยพี่-50แล้วเนี่ยตั้งแต่เริ่ม
โอ้เพื่อนแม่งเต็มเลย
ว่าตะกี้พี่ไปกดเล่นเต้นเต้นฮาฮาไม่ได้เหรอ
ไม่เป็นไรก็มันลดคะแนนเอ้ยฝั่งนั้นเขา
ถอยเถอะถอยเถอะไม่ไหวถอยเถอะ
ผิดรัวๆเลย เฮ้ย เฮ้ยพี่ฝั่งนั้นเขาผิด
ออกมาดิออกมาลงมาข้างล่าง
เฮ้ยพี่ชนะแน่คราวเนี้ย
แบบเล่น เล่นอะไรอะพี่เล่นอะไรพี่อาร์ม
เฮ้ยเพลงนี้สบายอ่ะ
พี่กำลังมาแล้วพี่กำลังมาแล้วยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้
ถ้าผมได้จะบอกว่าผมอยากได้มังกรอันนั้นแบนครับผมมันจะมีผลที่แบนอยู่
เล่นบล็อกฟุตเล่นบล็อกฟุต
ฝั่งนั้นเขาติดลบแล้ว
พี่อาร์มเล่นอะไรนะ
ฮะ เป็น Blox Fruits
เล่นยังไง
เขายอมแพ้แล้วล่ะ
เขาเล่นไม่เป็น
เขาบอกรู้สึกยอมแพ้เดี๋ยวเขาติดลบแล้วเนี่ย
มันไม่มาพี่ใจดัก
ยอดมากเลย
เลยนะ
เขาบอกเขาเล่นไม่เป็น
เฮ้ยพี่ดูแก้พี่ดูแก้พี่ดูแก้เออ
น่าสงสารคุณดิวก้า
โดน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 เอาดิ
คราวนี้พี่ชนะ
อยากโดนอ่ะ
พี่มีปัญหากับขึ้นลงอ่ะ
แน่นอน
อยากโดนอ่ะแบบโดนยิงแบบ
โอ้โหพลาดรัวเลย
ที่เข้าไปในไม่ได้เฮ้ย
ตื้อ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 
อยากอยู่หน้าประตูแล้วกัน เฮ้ยอย่ามาเข้า safe อย่ามาเข้า safe
เพลงเพราะไหมพี่
สวัสดีคนดู 10ท่านด้วยครับผม
เห็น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 
เอ้ย
พี่ถามหน่อยเพลงเพราะไหม
เพราะเกมนี้เพลงเพราะอยู่แล้ว
ไปไปสู้กับ
อยากได้เรือผลเรือดำน้ำครับของ The Movie เดี๋ยวก่อนผลอะไรนะ
ที่ไหนวะ
เนี่ย มาเร็วพี่ตามมาตามมานี่ไงคนพี่อยู่ตรงนี้เขารอนำอยู่
พี่ต่อยรัวเลย
เขารอเล่นกับพี่ใช่ไหมไปมา เพ
อะไรก็ได้
ไหน
ลงทอนส์อะไรคือทอนส์
อ๋ออันนี้เป็นเพลงที่
คือแบบเราจ่ายเกินแล้วเราต้องทอน
จับมันโดนพี่จับมันโดน โดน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 
ต่อจากเพลงเมื่อกี้เลยพี่
โดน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  เฮ้ยไอ้ห่าเอ้ย จับมันโดนอ่ะ
โอ้ยเพลงนี้นี่มันอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเพล
ต่อยแม่ง
งเกี่ยวกับเมื่อกี้อะพี่
โดนไหมไม่โดนอีก เห็นกูเล่นได้แล้วมึง
แต่แค่หนักแน่นประมาณนี้ นิดนึงเนาะ
อะไรนะอะไรนะได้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 
เพลงอะไรเนี่ย
โอ้โหเขาคะแนนนำพี่แบบเยอะมากอะ
ต่อยดอกไม้ไฟไปแล้ว
เฮ้ย
ในแช่มันให้พี่หน่อยได้ไหมในแช่มันได้ไหม
โอ้โหเขานำพี่อยู่2,000น่ะ
คอมโบเลย
เขานำพี่เหรอ
ก็หมด พี่มานาพี่หมดเดี๋ยว
ไม่ กดมั่ว
แพ้แล้วพี่แพ้แล้ว
จะเล่นตึกโดฟาจริงๆเหรอมันจะโดฟาใช่ไหมจะเล่นตึกโดฟาใช่ไหม
เฮ้ยเขาพลาดเยอะอยู่พี่ว่าพี่มีโอกาส
เฮ้ยเขาพลาดเยอะอยู่พี่ เฮ้ยมีโอกาส
เอาเว้ย
โอเคพี่ก็
เฮ้ย เริ่มนำแล้วพี่เริ่มนำแล้ว
ไปที่คูณสองก่อน8แล้ว จองเวล
เฮ้ยพี่นำแล้ว
ไอ้ โหพี่ว่าพี่ลงแล้วล่ะ สวัสดีคนดู11ท่านด้วยครับผม
เขาลงเรือเลยพี่เขาลง
มาฟังเพลงที่สนุกกันเถอะ
จะ850แล้ว
ใครที่อยากเข้ามาเล่นด้วยตามเซิร์ฟ VIP เข้ามาได้นะครับผมสร้างเฮ้ยเดี๋ยวอ่านอยู่
เฮ้ยนวดแน่
ช่วยได้ช่วยได้พี่
ไอพี่พลแสงกำลังประตูไป
เขาเริ่มนำแล้ว
ไม่
เป็น
เฮ้ย
ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์กด sub ไปด้วยนะครับเล่นด้วยตามเข้ามาได้เลยครับผม
เขานำพี่แล้ว
มาแล้ว พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เอ้ย
เขานำพี่แล้วอ่ะ
มันเต้น
พี่อาร์มพี่อาร์ม
อะไร
เฮ้ยเขาไม่ทันพี่หรอก
เรียบร้อยพี่ชนะ
เออไม่ใช่พี่เอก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 
ครับผม
พี่อาร์มขอโทษ
ทำไมเสียงพี่มันหล่อเท่เพราะไมค์พี่มันหล่อเท่ครับผม